ก่อนการแข่งขัน MotoGP ที่อินโดนีเซียพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการให้สัมภาษณ์ของ Marc Marquez นะฮะ ซึ่งก็เป็นการให้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะฮะ รวมถึงการย้ายทีมของเขาด้วย ไปดูซิว่า Marc Marquez เขาพูดอย่างไรกันบ้างนะครับ Marc Marquez เขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อก่อนการแข่งขันที่อินโดนีเซียวันอาทิตย์พรุ่งนี้แล้วนะครับ นับได้ว่าเป็นการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่มีข่าวที่เขายุติสัญญากับ Honda ที่อยู่มานานถึง สิบเอ็ด ปี Marc Marquez เขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจไปแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เสี่ยงมากในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล เนื่องจากตัวเขาเองก็มีอาการบาดเจ็บมากมาย และก็เป็นเรื่องยากเมื่อคุณได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงเวลาที่ยากลำบาก คุณไม่สามารถตัดสินใจใดๆได้ และในช่วงที่สองของฤดูกาล มาร์คเขาก็บอกว่าได้พูดคุยกันดีๆกับ Honda เกี่ยวกับการแข่งขันต่อไปอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสุดๆ ความคิดเห็นของเขาเองนะตอนนั้นมันก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย และก็ยังมีข้อสงสัยอีกมากมาย แต่ขณะเดียวกัน Marc Marquez เองก็ได้ติดต่อกับทีม Gresini นะครับในช่วงเวลานั้น แล้วก็บอกกับทีมว่าจะไม่เดินหน้าต่อสัญญาใดๆ ถ้าคุณต้องการรอฉันก็รอฉัน นี่ก็เป็นคำพูดของ Marc Marquez นะครับ มาร์คเขาก็บอกว่าไม่สามารถสัญญาอะไรได้เลย เพราะการตัดสินใจของตัวเขาเองเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่แล้วหลังจากการแข่งขันที่ Japan จี พี มาร์คเขาก็พูดถึงนะครับ ถ้าเกิดตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับ Honda มันก็ดูสบายดีนะ ส่วนจักรยานยนต์เนี่ยก็อยู่ภายใต้การควบคุมทีมงานของฉันอยู่ที่นั่น ซึ่งเงินเดือนก็มหาศาล แต่ถ้าหากตัวเขาเองเนี่ยต้องการดูแลตัวเองและก็อาชีพการงานของเขาก็ต้องหาความท้าทายใหม่ๆและทีมที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือทีม Gresini ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่สื่อก็ได้ถามเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับอนาคตของเขานะครับ ทางด้านของ Marc Marquez เองก็ปฏิเสธการตอบไปนะฮะ Marc Marquez เองนะครับเขาก็เซ็นสัญญา หนึ่ง ปีเท่านั้นนะฮะกับทีม Gresini Ducati หมายความว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เราจะได้เห็น Marc Marquez ในทีม Gresini เพียง หนึ่ง ปีเท่านั้นตามสัญญาที่เขาเซ็นไว้ เหมือนจะแบบกักๆอยู่เหมือนกันนะฮะ เซ็นไว้แบบเชิงๆดูก่อนว่าถ้าเกิดเออมันดีจริงก็ต่อไป ถ้าเกิดไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับ Marc Marquez เองก็ยังพูดทิ้งท้ายว่าถือเป็นเรื่องท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่า สิบเอ็ด ปีในรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวกันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ฉันได้ความสนุกกับมัน ได้ยิ้มอีกครั้ง และมีความมั่นใจที่จะมาสนามแข่ง บอกได้คำเดียวครับ ต้องรอดูปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะว่ามาร์คเนี่ยไปอยู่ทีม Gresini Ducati แล้วการขับขี่จะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนฮะ ต้องมีการปรับตัวมากมายเลยทีเดียวนะฮะ แต่วันอาทิตย์วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ติดตามดูกันได้นะ ใน MotoGP ที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะ มาดูว่า Marc Marquez ของเรานั้นขับ Honda ในปีนี้ปีสุดท้าย สองพันยี่สิบสาม จะเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ